วัตถุดิบของเรานี่คือไส้ค่ะ
ค่ะ
มีไข่
ค่ะ
เห็ดหอม หมูสับกระเทียม
ค่ะ
กะหล่ำปลี
ค่ะวุ้นเส้น
วุ้นเส้นที่แช่น้ำแล้วนะคะ สิบนาที
แครอทแล้วก็ถั่วอย่างไข่เนี่ยนะคะเอาไว้เป็นกาวนี่โอเคค่ะ
ถั่วลิสงค่ะ
ชุ่ม
กระเทียมก่อนเลยค่ะ
อืม
กระเทียมเนี่ยเราแบบว่าอันนี้เรียนรู้แล้วเมื่อก่อนจะเจียวสักแบบ
ดำ
ดำก่อนแล้วค่อยใส่หมู
อ่ะใส่เลยค่ะ
หมูเลยค่ะ
อ่าเอาหมดเลยนะคะ
หมดเลยค่ะ มันเป็นไส้ของเรา
อืม อ่านี่นะคะเอาหมดเลยเนาะ
ใส่มาเลยค่ะ หมดเลยค่ะ
การทำปอเปี๊ยะทอดเนี่ยนะคะเขาก็จะมีผัดไส้ก่อนผัดไส้เสร็จแล้วก็เอาไปห่อห่อเสร็จแล้วก็เอาไปทอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการเสริมสร้างความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวนะเพราะว่าแบบอ่าฉันทำนี่อยู่นะเธอมาห่อฉันหน่อยห่อเสร็จอ่ะลูกลูกอยากแบบใช้มือให้ถูกต้องเอามาช่วยกันห่อห่อเสร็จอ่ะสนุกสนานไปทอดด้วยกันแล้วก็มากินแล้วก็ภูมิใจว่าทำด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ปรุงค่ะ
อ่า
น้ำมันหอยหน่อยนะคะ น้ำตาลหน่อยค่ะ
น้ำตาลนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ย
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำชิ้นนี้น่าจะร้อนแล้วลงทอด ค่ะ
ยังไม่เสร็จนะคะ
ยังค่ะ ขอไปทอด
ส่วนใหญ่นะคะเวลาเราทำปอเปี๊ยะทอดนะคะเราต้องกินกับน้ำจิ้มไก่นะคะนี
อีกสักอันอีก่สักอัน
น้ำจิ้มไก่แบบนี้นะคะจะเป็นน้ำจิ้มไก่แบบสำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้วนะคะอร่อยแน่นอนคือคนไทยนะฉันตั้งแต่เติบโตมานี่ขาดน้ำจิ้มไก่ไม่เคยได้เลยนะ
จริงน้ำจิ้มไก่กับไข่เจียวก็อร่อย
เอออันนี้นี่นี่ใส่เข้าไปเลย และจะให้ดีนะคะก็คือ ใส่ถั่วนะคะลงไปด้วยนี่ดูนะคะ
ไม่น้ำลายไหลอ่ะ
โชคดีเนอะที่เรามีน้ำจิ้มไก่แบบสำเร็จรูปแบบนี้นะคะทานกับอะไรก็อร่อยเนอะ
ใช่ค่ะ
เพราะไม่มีใครเข้าใจมะพร้าวเท่าเรา เทพดุงพรมะพร้าว